สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเกมบ้าแล้วไม่รู้ผมไม่ลืมอ่านชื่อนะครับผม ใช่ซึ่งมันเป็นเกมมือถือนะ สร้างอุโมงค์ใหม่ก็อ๋อสร้างคนขุด อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อโบนัสหมุนฟรีเหรอ โอเค จะได้อะไรอ่ะ นี่มันอะไรครับเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ คุณได้รับของ rare token token rare token rare โอเค โทเค็นเอาไว้ทำอะไร ขุด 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 ช้าเองกับหมาเลย ไม่ดิหมามันไม่ได้ช้าขนาดนี้นี่หว่า โอเค คือต้องมานั่งกดเองใช่ไหมเนี่ย ถ้าเดี๋ยวนะมันต้องมานั่งกดเอง โอ้โห เสียเวลาเกิน อัปเกรดได้เป็นเวลสอง โอเค ลงไปรอเลยเพื่อน อ้าว มันไม่ มันไม่รอ ขุด ไปเก็บ เก็บเร็วๆดิ ได้เงิน เป็นเวลสอง โอเค เอ้ย มันทำงี้ได้เรื่อยๆนี่ แต่เงินจะขึ้นช้าเปล่า เออ มันจะขึ้นรวดเดียวอะแต่มันช้า งั้นก็เอาไป ช่วงนี้ผมไม่ได้ค่อยลงคลิปถุย ช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะ ไม่ไม่ค่อยลงคลิปเพราะว่า เปิดเทอมแล้วนะครับผม อ่ะ โอเค ช่างมันเถอะ อันนี้อัปเกรด เกรด โอเค เฮ้ย คนใหม่อ่ะ ต้องใช้หนึ่งร้อยนะอ๋อ ไม่ใช่คนใหม่ เป็นผู้จัดการ น่าจะแบบ เห็นในโฆษณาอยู่ น่าจะแบบ คือมันน่าจะขุดเองอัตโนมัติอะไรประมาณนี้ ก็ขุดเลยเพื่อน หืม ไม่ว่าจะอัปเกรดแค่ไหนมันก็ขุดเร็วเท่าเดิมนะ ถือว่าดีไหมเนี่ย โอเค ลงไปรับเงิน อ่ะ ก็มันก็ไม่มีอะไรมาก เกมนี้ก็ประมาณนี้แหละ เก็บเงินให้ถึงหนึ่งร้อยดีกว่า ผมจะใช้ เออผมจะซื้อผู้จัดการนะ ซื้อผู้จัดการคืออะไร ผมจะจ้างผู้จัดการนะครับผม เสียงมันจะ เสียงมันดูแบบ ไม่ค่อยตื่นไหม เพราะตอนนี้มันก็กี่ทุ่มแล้วเนี่ย ใช่ครับตอนนี้สองทุ่มแล้ว โอเค ผู้จัดการนะครับ โอเค นี่มันจะขุดเองอัตโนมัติใช่ไหม ไม่ใช่อัตโนมือนะ อัตโนมือคือไม่เอา นี่ยังไงมันขุดเองอัตโนมัติเลย โห โอ้โห อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ย <laughs> ขุดทีเดียวได้เลย เออดีนะเนี่ย อุ้ยได้เงินเยอะแล้วนี่ ผู้จัดการนี่ต้องใช้เท่าไหร่ หนึ่งร้อย อันเนี้ย หนึ่งร้อย โอเค ถ้าแสดงว่าหนึ่งร้อยหมดใช่ไหม โอเค ถ้าหนึ่งร้อยหมดก็โอเค มาเอานี่ด้วยดิ โอเค น่าจะได้ผู้จัดการแล้ว อ่า ได้ผู้จัดการ โอเค ได้ผู้จัดการ ผู้จัดการแล้ว โอเค แค่นี้ก็ไม่ต้องทำอะไรละ ชีวิตสบายสบาย มา <laughs> ดีดจังอะ มันดีดเกินไอ้ข้างบนอะ ตรงนี้ก็อัปเกรด อัปเกรด เป็นเวล เป็นเวลสิบเอ็ดแล้วใช่ไหม ทำไมเร็วจังอะ เอ้ย ผมลืมอัปเกรด ไอ้นี่ มันใช้เงินอัปเกรดเท่าไหร่ ใช้เงินเยอะกว่านี่แน่นอน นี่ใช้เงิน โอ้โห เจ็ดร้อย โอเค ช่างมันเถอะ เหมือนมี cooldown ห้านาทีนะ หลังจากที่มันใช้ skill เสร็จ เอ๊ะ มีสองคนเหรอ เฮ้ย สองคนดีนี่ ทีนี้ เดี๋ยวอัปเกรดนี้ให้หมดก่อน โอ้ย เงินสดไม่เพียงพอ เฮ้ ข้างบนมันก็ดีดเกินไปนะบางทีอะ อันนี้คืออะไรอะ โอ้ บูทอะไรอะ ช่างมันเถอะ โอเค ถึงเวลยี่สิบไวๆนะ ไอ้คนขุดเหมืองเนี่ย เพราะว่ามันจะได้จะช่วยเพิ่มเป็นตัวของ คนขุดเหมืองได้นะ เป็นสามคนนะครับผม ดูไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่มั้ง ข้างบนยังดีดอยู่ใช่ไหม เยอะมาก แจ้งผู้จัดการ โอเค มันได้เงินเยอะมากเลยนะ เอาเวลยี่สิบแล้วยังไม่ยังไม่ได้สามคน เหมือนว่าจะได้แบบ ต้องให้หลอดสีเขียวมันเต็มนะ ข้างบนก็ยังดีดเหมือนเดิมนะครับผม โหได้เงินเยอะ มันไม่ใช่เงินมันคือถ่านนี่บ้า เกต ทำงานช้าช้าไอ้พวกเนี้ย ข้างบนหายดีแล้วไอ้บ้า โอ้โหคูลดาวอย่างนาน ดีเกินไป อู้ทำไมมันใช้เงินอัปเกรดเยอะจังอะ ได้ทีละสามร้อยใช่ไหม ถ้าคือจริงๆมันได้ทีละร้อยห้าสิบกว่า แต่ว่า มันมีสองคนก็เลยได้ทีละสองร้อยนะ เอ้ยสองร้อยอะไรล่ะสามร้อยนะครับผม ข้างบนก็ช้าเหลือเกินนะ ผมอยากอัปเกรดข้างบนมากเลยอะ ดูดิมันช้าเกิน จะช้าไปไหน ใช้ยังกระเต่า โอเค อัพ อ่า ได้สามคนแล้วใช่ไหม อ้าวยังนี่ว่ะ อ๋อ ดูได้นี่ว่าจะบวกเท่าไหร่ อ่า นี่ก็เหมือนซุปเปอร์ซัสนี่ว่ะ เดี๋ยวนะ มันขุดแล้วมันได้ทีละหกร้อยเหรอ แต่มันขุดสองครั้งก็เป็นพันห้าไป โอ้โห อ้าว อ๋อ มันตันที่หกร้อยนี่เอง โอเค งั้นก็อัปเกรด จะตันที่เท่าไหร่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดเนาะ อันนี้มันเอามาได้แค่ทีละหกร้อย นี่อัปเกรดไป ตันที่หนึ่งพันโอเค หนึ่งพันพอได้ อัปเกรดแต่คนขุดเหมืองก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะขุดไม่พอ มีคนขุดไม่พอ มันเอมันขนส่งช้าคือแบบ ช้ามากเลย ขุดเร็วๆหน่อยดิ เอ้ยจะว่าไปเกมนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะ โอเครู้แล้วทำไมดี อันนี้อะไรอ่ะ ข้างบนคือบูสต์สามสิบความเร็วการทำเหมือง โอ้ คือมัน อัปเกรดตรงนี้ไปเพราะว่ามัน เอ่อ มันบ้านะครับผม อุโมงค์ข้างล่างนี่ก็อัปเกรดไปดีไหม น่าจะได้แหละ คนงานกี่คนเนี่ยสองเนาะ รอเงินอย่างเดียวนะครับผม อ่าได้เหมืองใหม่นะ เป็นฐานเหมือนเดิม โอเค มอบหมายคนนี้นะ อัปเกรดแพงเกิน มีอะไรอ่ะ อ๋อร้านค้ามัน โอเค คอมมอน อ๋อ ราคาสอง รายได้สองเท่านานหนึ่งชั่วโมง ในเมืองทุกแห่ง โอเค คือเงินอะมีเยอะแล้วนะครับผม แต่สิ่งที่น้อยอะ คือ ไอ้ตรงเนี้ยมันจัดเก็บได้น้อยเหลือเกิน อัปเกรด นี่ด้วยควรอัปเกรดเลยนะ มันขนส่งได้น้อยเกินไป ดีซะ อัปเกรดนี้ด้วยมันขนส่งได้น้อยเกิน นี่บวกเท่าไหร่ สามร้อยเก้าสิบ อันนี้จะบวก อันนี้เท่าไหร่ หกร้อยเหรอ หกร้อยเลยเหรอ โอเค ข้างล่างคืออะไรอ่ะ อ๋อมีให้ใช้ โอเค ใช้ก็ได้ ไอ้บ้า บูทรายได้ สองเท่า หึ มีให้ใช้เงินอันเป็นเป็นแบงค์ด้วยเหรอ เหรียญเอาก็ใช้ได้นะ แต่ว่าเหรียญมัน แพงมาก ตอนนี้ไม่ควรอัปเกรดอย่างแพงแล้ว ขนส่ง ขนส่งให้เร็วๆเด้ นี่คืออะไรอ่ะ โกดังเลเวล โอเค อันนี้ลิฟต์ อันนี้โกดัง อันนี้คือเหมือง ใช่ไหม อุโมงค์เหมือง เดี๋ยวนะ มันไม่มีคนไปที่เหมืองสองนี่หว่า อ้าว แล้วทีนี้มันจะ อ๋อ นี่ไงมีละ แต่มันเอาไปได้ไม่หมดอ่ะ อันนี้น้อยมากเลย งั้นก็อัปเกรดแล้วกัน เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่นี้แหละ ใช่ มันมีแค่นี้จริงๆ ข้างบนมันมีน้อยกว่าข้างล่าง เพราะข้างล่างมันไม่มีคน มันไม่มีคนเก็บ ที่มันมีคนเก็บไหมมีแหละ แต่ว่ามัน เก็บได้น้อยอ่ะ ข้างบนจะเก็บได้เยอะกว่า เงินหมดเลยอ่ะ คนเหมือนกี่คนเนี่ย สองคน เลเวลสามสามนี่ยังสองคนอีกเหรอลึกมากเหลือเกิน แล้วทำไมเงินอันนี้ลดอ่ะ เนี่ย มันตอนแรกมันต้องใช้สี่สิบแปดไม่ใช่เหรอ ทำไมมันเป็นยี่สิบเก้า ได้เงินทีละหกพันเหรอ ได้อะน่าจะได้ นี่มันลดราคา เห็นไหมมันลดราคา ทำไมลดราคา ลืมจากผู้จัดการ เดี๋ยวแจ้งผู้จัดการรอเลยนะ อืม ไป ลุย ตรงขุดเหมืองคือดีดมากเลย บูสต์คืออะไร อ๋อ เร่งตอนนี้ต้องใช้อะไรอะ ดูโฆษณา โอเค คือถ้า ทุกคนเห็นโฆษณาที่แบบบอกว่า จะได้ ถ้าเล่นเกมนี้หรือเล่นแอปนี้จะได้ เอ่อ Robux ฟรี หรือเพชร Free Fire ฟรีนะครับผม ขอบอกเลยว่า คุณต้องไปหาวิธีกู้รหัสมาก่อนนะ ถึงจะทำได้ คือพอทำไปปุ๊บ รหัสคุณหายอะไรประมาณนั้นมันก็ไม่ได้ใช่ไหม โอเค อันนี้ บูทเลย บูทความเร็วคูณห้า โอเค รู้ได้ทำไมดี อันนี้มันต้องบวกเท่าไหร่ มันถึงจะได้คนเหมืองเพิ่มเนี่ย หืม หืม โห เวลสี่ห้าอะไรบ้าเอ้ย เอ่อ โอเค เอ๊ะ ข้างล่างคืออะไรอะ ตัวตุน อู้ได้เงินฟรีนะครับผม ของฟรีใครก็ชอบนะ แต่มันต้องดูโฆษณาแน่เลย ใช่ จริงด้วยต้องดูโฆษณา แต่ผมได้มาละ ได้เงินเยอะมาก มันเป็นแสนเลยนะ โอเค นี่ต้องใช้หนึ่งล้าน อัพอะไรก่อนดี นี่แล้วกัน อืม ได้คน เหมือง เอ้ย คนส่งขนส่งสองคนแล้ว อันนี้ อุ้ย อันนี้เงินเยอะมาก เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มันกรีดอะไรของมันเนี่ย น่าจะพอแล้วมั้ง ข้างล่างมันยังไม่พอเลยบ้า เอาเงินหนึ่งล้านแล้วเหรอ โอเค หนึ่งล้านก็หนึ่งล้าน เอาคน คนเมืองสามคนแล้วนี่ ดีมาก ทำไมมันได้เงินน้อยจังเนี่ย โอเค มันก็ไม่มีอะไรเลยอะ นอกจากนี้เกมเนี้ยไม่มี <laughs> ไม่มีพ่ายเลยอะ นอกจากนี้มันก็ไม่มีอะไรอีกแล้วใช่ไหมล่ะ ก็ <coughs> แล้วไงอะ มันใช้เงินเป็นเงินเหรียญได้แต่ผมขออันนี้ใช่ผมขออนุญาตใช้อันนี้แล้วกันเนาะ ต้องการคะแนนเราหรือไม่ให้คะแนนเราโอเคให้ก็ ไม่ให้ก็ได้ป่ะ อันนี้ มอบหมายนี่แล้วกัน เร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อย ดีดไปเพื่อน เลยนั่นแหละดีดมาก อืมลืมอัปเกรดนี่อัปเกรดได้ไหมไม่น่าได้บ้า มันได้เงินทีละหนึ่งแสนหรอข้างล่างนั่นน่ะ ถ้าได้เงินทีละหนึ่งแสนคือแจ่มมาก โอเครู้ละ ได้เงินทีเท่าทีละเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นไอ้บ้าเนาะเยอะมาก อะไรของมันอะ โห อัปเกรดอันนี้ก่อน เงินเงินหมดเลยอัปเกรดจนเงินหมดเลยดูดิ ขนส่งได้เท่าไหร่อ่ะโอเคเป็นล้านเลย อันเนี้ย อันนี้ ขนส่งได้เท่าไหร่แค่แสนเดียวเนาะ อัปเกรดด้วย โอเคประมาณนี้ แปดแสนไม่พอ ได้เงินเยอะเกินได้เยอะเงินมาเอ้ยได้เงินเยอะมากเลยนะ สองล้านโอเคสองล้านก็สองล้าน โอ้โห เดี๋ยวนะ อัปเกรดนั้นเยอะไป อ่ะ เวลสี่สิบแปดคู่น่าจะพอดีนะเนี่ย ส่วนข้างล่างคือไม่พอดีกัน เอ้ยแต่ทำไมเงินผมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยอ๋อผมให้คะแนนเขา เรียบร้อย ไปลุย ข้างบนใช้ skill ได้แล้วอ๋อใช้ไปนานแล้วนี่หว่า จุบจุบ วิวห้าสิบ วิวห้าสิบแล้วโอเค เงินไม่พอ เงินเหลือแปดพันในบ้า ข้างบนมีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย นี่คืออะไร เพิ่มเพื่อนได้ ไม่เพิ่มไปว่า ไปอย่างอีวินไม่ไป ขี้เกียจ ไม่เพิ่มเพื่อนในบ้าเอ้ย ทำไมเงินมันลดไวขนาดนี้เนี่ย โอเครู้แล้วทำไมเงินมันลดไว ถ้าเงินลดไวมากเลยอ่ะ มันได้เงินเท่าไหร่ โอเค หกหมื่น หกหมื่น แค่หกหมื่นเองเหรอ น้อยจัง เออ น้อยเหลือเกินไอ้บ้า เดี๋ยวไอ้ข้างล่างอะ ข้างล่าง โอ้ย ข้างล่างได้เท่าไหร่อ่ะ สองแสนห้าหมื่น ควรอัปเกรด เท่าไหร่แล้วอ่ะ สองแสนเจ็ดหมื่น ไม่ได้ช่วยบ้าน มันก็ช่วยแหละนิดนึง นะครับผม อือหือ ส่งเงินปุ๊บมันจะได้คูณสี่ใช่ไหม โอเคใช่ อืม จุบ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  จุบ เงียบเงียบเงียบ อยู่หกสิบนะ เพิ่มเพื่อน เพิ่มยังไงกัน อ๋อ ไม่เพิ่มดีว่า อันนี้คืออะไรอ่ะ คูณห้าพัน ไปยังร้านค้า เดี๋ยวนะ ไม่คุ้นๆนะเนี่ย ได้อะไรมา เยี่ยม ได้เงิน ได้เงินแล้วไงอ่ะ นี่ปริศนาคืออะไร อ๋อ ได้ของ ตัวเร่งใช่ไหม ได้คูณสิบเลยนะ ของดีหรือเปล่าเนี่ย ได้คูณสิบนะครับผม โห ถ้าคูณสี่เดี๋ยวใช้คูณสี่ก็คุ้มก่อนเดี๋ยวบ้า ใครอยากให้มี อี พี สองกดไลค์ให้ถึง สิบ กดไลค์ถึงห้าสิบไลค์นะ ใครที่อยากให้มี อี พี สอง ไม่ หรือว่าไม่ก็ตามใจผมอะ คือถ้าไลค์ไม่ถึงแต่ผมอยากทำก็ เออ นั่นแหละ ผมทำ ยังไงมีคนเหมืองสี่แล้วอะ ข้างบนอะ ข้างบนบ้างานมาก ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปผมให้คนอื่นดูด้วยนะครับ ผมขี้เกียจพูดแล้ว ก็จบอย่างนี้เลยเหรอ เงียบ เงียบทำไมเนี่ย ช่างมาเถอะไอ้บ้า อันนี้อะไรถ้าได้ทีละสิบล้านอ่ะ ได้ทีละสิบล้าน เอ้ย สิบล้านเลยนะ หนึ่งหมื่น มองกันไปสิบล้าน นี่อะไรเนี่ย หกร้อย หกร้อยกว่าล้านเนี่ยปัญญาอ่อน เยี่ยม เยี่ยมเลย อ่ะ แล้วทำไมไม่ปิดคลิปอ่ะ ทำไมไม่จบเล่นต่อทำไมอ่ะ เออ จบก็ได้